Yeah, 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 yeah.
ข่าวตลาดการซื้อขายเนี่ยต้องยอมรับว่ามาไวไปไวจริงๆครับทุกคนผมหายหน้าหายตาไปเพียงแค่หนึ่งวันเท่านั้นนะครับเมื่อวานวันแม่นะครับสถานการณ์ล่าสุดตอนนี้ของสโมสรเราเนี่ยต้องการผู้เล่นใหม่อีกอย่างน้อยหนึ่งคนครับเพราะว่าบอร์ดบริหารมั่นใจมากว่าจะปล่อยตัวเก่าไปได้ถึงสามคน ทั้งกานาโชฮอยลุน แล้วก็อันโทนี่ครับ ทีนี้วันนี้จะมานั่งหาคำตอบว่าทำไมรูเบน อโมริมถึงอยากได้คาร์ลอส บาเลบาของไบรตันนักหนาณตอนนี้เอาตามตรงถามว่ามันยากไหมมันยากมาก ถ้าจะเอาซัมเมอร์นี้เลย เพราะว่าไบรตันเนี่ยเขาไม่อยากขาย แล้วเขาตั้งค่าตัวแบบไม่ต้องมาซื้อนะครับแต่มันมีวิธีหนึ่งครับก็คือใช้สูตรเดียวกับ ที่ไปดึงเชสโก้มานั่นแหละทำยังไงถึงได้เบนยามินจากไลป์ซิกก็ไปทำแบบนั้นกับคาร์ลอส บาเลล่าของไบรตัน นั่นเองนะครับวันนี้มีคำตอบมาให้หลายเรื่องเลยนะครับส่วนผู้รักษาประตูต้องยอมรับว่า ดอนนารุม่ากับปีศาจแดงสถานการณ์ค่อนข้างพลิก จากตอนแรกที่มีกระแสข่าวว่าปีศาจแดง รอเจรจา ด้วยความที่ราคาค่าตัวมันไม่ได้แพงแต่ค่าเหนื่อยที่สูงนะครับแล้วก็ล่าสุดเลย บี บี ซี Simon Stone บอกว่า แมนยูไนเต็ดตั้งเป้าที่ตำแหน่งอื่นก่อนโกถ้าปล่อยโอนาน่าไม่ได้จะไม่ไป นะครับและสถานการณ์ล่าสุดของดอนนารุม่าเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวมาอัปเดตให้ได้ฟังกันนะครับและจิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายของ แมนยูไนเต็ดจะอยู่ตรงไหนหลังจากได้นักเตะใหม่มาสามคนคุนย่าเอมโมและก็กองหน้าอย่างเบนยามินเชสโกนะครับแล้วก็ล่าสุดครับมีกระแสข่าวบอกว่าในเกมที่เจอกับอาร์เซนอลครับแมนยูไนเต็ดจะเปิดผับในโอลด์ทราฟฟอร์ดครับเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังในคลิปค่ำคืนนี้ครับ ในช่วงของสะสมวันนี้นะครับ หลังจากที่เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาครับผมว่าหลายคนน่าจะพลาดตัวนี้ไปใช่ไหมครับผมเข้าใจว่ามันเป็น long holiday หลายท่านน่าจะหยุดยาวไปต่างจังหวัดเพราะว่ามาหาเสื้อตัวนี้อีกทีหนึ่งคือเมื่อเช้านี้นั่นเองนะครับวันนี้เป็นการทำงานวันแรกรถติดตั้งแต่เช้าคนก็เริ่มส่งเข้ามาถามจะสั่งซื้อโปโลสีม่วงตัวล่าสุด ตั้งแต่แปดโมงเลยนะครับปรากฏว่าณตอนนี้เนี่ยของที่สั่งมาทั้งหมดนะครับมีคนจองหมดแล้วทั้งสามสิบเก้าตัวนะครับเอ่อแอดมินติดงานวันนี้นิดนึงนะครับจะเริ่มทยอยส่งทั้งสามสิบเก้าท่านเนี่ยวันพรุ่งนี้นะครับทีนี้ผมเข้าใจครับว่าหลายคนชอบมากมันเป็นตัวใหม่ครับ ที่ฤดูกาลนี้เสื้อซ้อมทั้งหมดทั้งแพ็กเกจเลย แมนยูไนเต็ดนักเตะจะใส่สีม่วงไม่ว่าจะเป็น hood แจ็คเก็ต เสื้อ training ที่คาร์ลิงตัน แม้กระทั่งเสื้อขึ้นรถบัสอย่างโปโล นะครับนักเตะใส่หมดแล้วทั้งดาโล อามัด คุนย่า เอมบูโม บรูโน่ เฟรนันเดสก็ใส่ไปงานเปิดตัวคาริงตันครับที่ renovate ใหม่ ห้าสิบ ล้านปอนด์นั่งคุยกับเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันเลย เพราะฉะนั้นตัวนี้ครับ ที่เดียวในเมืองไทยเหมือนเดิม ใครอยากได้ครับ น่าเสียดายอันเดียวคือ สอง เอ็กซ์ แอล ไม่มีแล้วนะครับ ผมส่งไปถามครับ หมด ไปตั้งแต่ล็อตที่เราสั่งแล้วมีคนอังกฤษถามคนหลายคนก็เข้าใจนะครับ บอกว่าทำไมไม่เอาตัวใหญ่ๆมาให้คนต้องคุณดีเท่านั้นเหรอถึงจะชนคือไซส์ฝรั่งอะครับ คนยุโรปอะเขาเอาเขาสตาร์ทใส่เสื้อเขาใส่ เอ็กซ์ แอล นะครับ เอ็ม แอล เนี่ยขายคนเอเชียฝรั่งเนี่ยคือ เอ็กซ์ แอล ไปเลยตั้งแต่ สาม เอ็กซ์ แอล มันจะหมดเร็วมากครับ เพราะฉะนั้น เอ็ม แอล เอส เนี่ยมันถึงจะมาถึงเราไงฮะเพราะฉะนั้นครับวันนี้ฮะผมจะรับ pre-order ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้โชคดีอย่างหนึ่งครับจริงราคาเปิดมันแพงมากนะครับ ผมต้องขายตัวละ สามพัน หรือว่า สองเก้าเก้า นะครับ วันจันทร์ผมพูดไปแล้วเผื่อหลายคนไม่ได้ดู ผมให้มาทางเรือครับ ก็คือรอหนึ่งเดือนกับอีกสิบวัน พอมาทางเรือประหยัดไปแค่สองร้อยครับ ตัวนี้ผมปล่อยแค่สองเจ็ดเก้าเก้านั่นเองนะครับ pre-order เข้ามาได้เลยครับ ของผู้หญิงมีไซส์ เอ็กซ์ เอส นะครับ จนถึง เอ็กซ์ แอล สอง เอ็กซ์ แอล ไม่มีแล้วครับ หมดเกลี้ยงแล้วนะครับ ก็ เอ็กซ์ เอส เอส เอ็ม แอล แล้วก็ เอ็กซ์ แอล นะครับ ย้ำว่าตัวนี้เป็นไซส์ยุโรป เหมือนโปโลที่คุณเคยใส่เลยครับ ถ้าใครเป็นสายโปโลอยู่แล้วไซส์เดียวกันครับ กับ สามสี่ ตัวที่ก่อน ปล่อยมาก่อนหน้านี้นะครับ ผมใส่ M นะครับ มันก็จะหลวมๆหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าใครอยากจะใส่พอดีตัวต้องลดหนึ่งไซส์นะครับ เคยใส่ M มาใส่ S นะครับ แต่ถ้าอยากจะใส่สบายๆก็ใส่ไซส์ไทยแบบที่คุณใส่มาโดยปกติก็ได้นะครับ ราคาดีครับ เพราะว่าส่งมาทางเรือไม่ได้ขึ้นเครื่องบิน สองเจ็ดเก้าเก้า รับ pre-order จนถึงพรุ่งนี้หนึ่งทุ่มตรง แล้วเดี๋ยวผมจะรีบส่งออเดอร์ให้นะครับ ส่วนของที่อยู่ในมือเดี๋ยวน้องทยอยส่งให้พรุ่งนี้ครับ ค่ำคืนนี้ผมจะเริ่มต้นด้วยการ wrap up ไวๆนะครับ เรื่องตลาดขาออกของปีศาจแดงนะครับ ก็คือบอร์ดบริหารมีความเชื่อมั่นว่าจะปล่อยไปได้อีกสามนะครับ รวมแรดฟอร์ดที่สำเร็จแล้วก็เป็นสี่คน อาจจะมีแค่ซานโชคนเดียวที่เขายังไม่มีความเคลื่อนไหวเลยเลยนะครับ คนแรกก็คือลาสฮอยลุนครับ อันนี้น่าจะปิดจบภายในวันสองวันนี้แล้วนะครับ ก็จะเสร็จเอซีมิลานนะครับ มิลานเนี่ยหากองหน้ามาหนึ่งเดือนเต็มนะครับ ปีศาจแดงดำจะ cover ค่าเหนื่อยทั้งหมดในการยืมตัวจ่ายค่ายืมหกล้านยูโร โดยที่มีโอกาสพ่วงซื้อขาด สี่สิบ ล้านยูโร แมนยูไม่ได้สามารถบังคับซื้อเขาได้นะคนนี้ก็จะปิด job ไปนะครับ ส่วนคนที่สองก็คืออันโทนี่ครับ อันโทนี่เนี่ยประธานเบติสประกาศก้าวมา ตลอดทั้งสัปดาห์ว่าเดี๋ยวอยากจะได้นักเตะมาเล่นในลาลิก้าอย่างน้อยๆปีสองปีนะ แต่ก็ลูกเล่นเดิมครับ ไม่ซื้อครับ แมนยูก็ต้องปล่อยยืมไปอีกครับ แต่ว่าดูทรงและยูไนเต็ดยินดีครับ เหตุผลเพราะว่าค่าเหนื่อยของอันโทนี่แพงมากระดับ สองแสน นะครับ ปัจจุบัน โดนลดลงมาเพราะไม่ได้ไปเล่นบอลยุโรปว่าเหลือแสนเก้านะครับ มันเยอะมากเลยครับ แล้วก็คนที่สามก็คือการนาโชครับ เอ่อเชลซีมีตังจ่าย สี่สิบ ล้านปอนด์นะครับแมนยูยื้ออยู่นะครับซึ่งอาจจะได้มาซึ่ง add-on นะครับข้างในจริงๆแล้วแมนยูไม่ค่อย happy กับการปล่อยนักเตะ Academy ไปให้กับคู่แข่งโดยตรงของพรีเมียร์ลีกนะครับแต่ว่าคงไม่มีทางเลือกครับแต่พอพูดถึงการ์นาโชเนี่ยผมขอแก้ตัวให้เขานิดนึงครับเมื่อวานผมไม่ได้มาทำคลิปแล้วก็มันมีคลิปไวรัลมีมเต็มโซเชียลมีเดีย กับคำพูดที่บอกว่าถ้าไม่ให้ผมไปเชลซี ผมจะไม่เล่นฟุตบอลอีก ห้าถึงหก เดือนนะครับความเป็นจริงคำพูดมันไม่ใช่แบบนั้นครับคำพูดการ์นาโชอ่ะมันคือการประชดความจริงครับ ถ้าแปลเป็นภาษาชาวบ้านก็คือคุณปล่อยผมไปเชลซีเถอะ เพราะคุณก็จะไม่ใช้ผมไม่อย่างนั้นผมก็ต้องนั่งอย่างเดียวไม่ได้เล่นฟุตบอลระดับ ห้าหก เดือนนะครับ มันไม่ใช่คำพูดที่แบบว่าถ้าไม่ให้ย้ายผมจะนั่งไม่เล่นไม่มีนักฟุตบอลคนไหนอยากนั่งครับเพราะว่าปีหน้ามันบอลโลกครับไม่งั้นเนี่ยมันไม่ได้ไปเล่นกับอาร์เจนตินาแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นคำพูดของการ์นาโชเป็นแบบนั้นนะครับแบบ ก็เหมือนขอร้องนะครับว่าปล่อยเขาไปเชลซีเถอะเพราะว่าเขาไม่ได้เล่นฟุตบอลแน่ๆนะครับเพราะอโมริมไม่ใช้เขานะครับเพราะฉะนั้นเข้าใจใหม่นะครับทีนี้พอไอ้สามคนนี้มันจะโยกย้ายออกไปเนี่ย เป้าหมายคือจิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายซื้อได้คนเดียวแน่ๆ นะครับซึ่งพอมีเวลาวันนี้สิบสาม สิงหา ประมาณครึ่งเดือน พยายามจะไปล่าตัวซึ่งชื่อทั้งหมดเนี่ย มันไปมุ่งที่ Baleba ของทางฝั่งไบรตันเหตุผลเพราะว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาดอนนารุม่ากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเด้งออกไปแล้วครับ ตอนแรกกระแสข่าวมันแรงมาก แต่ว่าไอ้ที่บอกว่าจะไปคุยนัดกับเจสันวิลค็อกเนี่ยวันนั้นผมพาดหัวใช้คำว่า คำว่าหึ่งหรือสะพัดนี่แหละ มันยังไม่ได้การันตีนะครับปรากฏว่าถ้าให้เลือกได้อาโมริมเลือก Baleba เหตุผลเพราะว่าดอนนารุม่าค่าเหนื่อยแพงมากนะครับอย่างที่บอกก็คือเขาต้องการ ที่เขาบอกต้องต้องการเปเชผมทำดอนนารุม่าไปสองคลิปแล้วนะผมเชื่อว่าคุณน่าจะได้ฟังไปแล้วแหละเพราะมันคนดูไปแสนสองแล้วผมไม่พูดซ้ำเอาอย่างนี้ดอนนารุม่า ตอนเนี้ยเบอร์หนึ่งของเขาในการใกล้เคียงได้ตัวคือแมนซิตี้ซึ่งก็แปลกใจนะนี่เซอร์ไพรส์เพราะว่า เขาไม่น่าใช่สเปคของเป๊ปเป๊ปชอบคนจ่ายบอลด้วยเท้าเหมือนคาร์โดบราโวเหมือน เอเดอร์ซอนแต่ว่าก็อาจจะไม่มีทางเลือกนะครับเพราะว่าเขาทะเลาะกับเอเดอร์ซอนอย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับเพราะฉะนั้นแมนยูไนเต็ดน่าจะไม่แก้ปัญหาตรงนี้นะครับเหตุผลตั้งแต่แรกเลยก็คือ เขาเลือกได้ตำแหน่งเดียวจะซื้อ playmaker สองตัวแล้วเนี่ย ไปคือไม่โกก็กองหน้าซึ่งไปลุยเชชโก้ไปแล้วนะครับโอกาสก็จะกลับมาเป็นของโอนาน่าจริงๆนะครับก็อีกหนึ่งเหตุผลก็เพราะว่า โอนาน่าก็เพิ่งซื้อมาด้วยครับแล้วถ้าจะเอาโกอย่างดอนนารุม่ามาเนี่ยค่าเหนื่อยแพงกว่าเยอะและต้องขายโอนาน่าออกไปซึ่งก็ไม่รู้จะขายได้ตอนไหนมันอาจจะจวนตัวเกินไปต้องยอมรับแบบนี้จริงๆว่ามันฉุกเฉินมากนะครับทีนี้เป้าหมายมันก็เลย ไปที่ Baleba ซึ่งตอนแรกเนี่ย ทุกฝ่ายยืนยันตรงกันว่าเป็น very very difficult deal คือเป็นดีลที่ยากมากเหตุผลเพราะว่าไบรตันก็ตกใจฮะเหรออ๋อจะมาเอาฉันเหรอเอ้ยฉันไม่ได้คิดว่าฉันจะขายไปแล้วไม่ เอาอะไร มรดกนี่บ้านมีตัง ก็เลยตั้งค่าตัวไว้ ตามข่าว ตามข่าวจริงๆเขาบอกว่ามูลค่าเจ็ดสิบล้านแต่ว่าโรมาโน่ก็บอกว่าไบรตันบอกก็เอามาร้อยล้านเนี่ยแล้วขายคือคำพูดประชดอ่ะนะครับซึ่งนาทีนี้ครับแมนแต่ใช้วิธีเดียวกับซื้อเบนจามินเชชโก้เลยครับก็คือทำไมอาร์เซนอลดิวกับ เบนจามินมาโดยตลอดแล้ว อาร์เซนอลนะผมไม่ได้พูดผิดนะอาร์เซนอลเป็นคนดิวแรกๆก่อนโยเคเรสนะป่ะแล้วสามสัปดาห์มันไปไม่คืบอ่ะสุดท้ายก็ล่มเพราะว่าไลป์ซิกจะเอา แปดสิบห้าล้านยูโรแต่ทำไมแมนเต็ดชนะทั้งอาร์เซนอลและนิวคาสเซิลครับก็คือจี้ไปที่นักฟุตบอลครับ สมัยก่อนมันอาจจะดูเป็นสิ่งที่ไร้จรรยาบรรณแต่สมัยนี้มันก็ทำมันโดยสากลนะครับก็คือเหมือนลิเวอร์พูลอ่ะ อีซักมาเปล่าโอ้โหเละเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้จะทำช่องวงในนะว่าลิเวอร์พูลมีอะไรต้องระวังมั่ง ทั้งเรื่องดีลนี้และในซีซั่นหน้า นะครับทีนี้พอแมนยูไนเต็ดเนี่ยครับรู้ดีว่า นักฟุตบอลเนี่ยครับคืออโมริมก็มั่นใจว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ยังมีคนอยากมาอยู่นะครับก็จี้ไปเรื่อยๆนะครับผ่านคนกลางไป นาทีนี้เนี่ย มีการเล่าว่ารูเบนอโมริม ผิดหวังฤดูกาลที่แล้วสุดๆมันเป็นการยิงประตูที่แย่ที่สุดใน สโมสรห้าสิบเอ็ดปีนะครับ พอมันไปดูสถิติออกมาเนี่ยคุณผู้ชมรู้ไหมครับว่าปีที่แล้วนะครับเราเฉลี่ยยิงนัดละ หนึ่งจุดสอง ลูกนะครับอันดับสิบหกของลีก นะครับแล้วก็ง้างเท้ายิงหนึ่งเกมสิบสองครั้งตรงกรอบแค่ สี่จุดหก ครั้งเองนะครับ โอกาสทำประตูจากลูกโหม่งสี่ครั้งทั้งฤดูกาลครับอุบาทมาก ลูกโหม่งสี่ครั้งทั้งฤดูกาลว่าเจ้ามีทั้งแม็กควายทั้งเดอริกเออมันเล่นคือผมถึงตั้งคำถามกับโค้ชอย่างคาร์ลอสเฟอร์นันเดสที่ดูแลเรื่องลูก set piece เนี่ยอาร์เซนอลอุ่นเครื่องเจอบียาร์เรอัล ไอ้คริสเตียนนอร์กาดยังโหม่งเข้าเลยผมมันซ้อมมันยังไงวะนะนั่นคือที่มาของการที่อโมริมขยับทันทีไปซื้อกุนยาได้เอบูโมแล้วก็ได้เบนจามินเชสโก้ในที่สุดครับสามคนนี้สุดท้ายเนี่ยมันมีตัวเลขออกมาว่า รวมกันเนี่ยมากกว่า ตัวรุกของอาร์เซนอลทั้งซาก้าโอเดกาด แล้วก็ฮาแวร์ตแล้วก็มากกว่าโคพาเมอร์ นิโคลาแจ็กสัน รวมถึงตัวหนึ่งของเชลซีผมไม่แน่ใจว่าเขาเอาใครมารวมอ่ะคือมันค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับแต่ก็อย่างว่าแหละครับเชสโก้เดี๋ยวไว้เราทำเราเดี๋ยวเราจะทำคลิปแยกนะฮะผมเคยฟันธงเขากับอาร์เซนอลว่าเขาจะไม่รอดด้วยนะฮะ เขายิงไม่เคยเกินสิบห้าประตูตอนหนึ่งซีซั่นมาห้าปีติดนะครับอ่ะเดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะครับทีนี้แมนยูไนเต็ดก็คือไปแซะ Baleba ซึ่งณนาทีเนี้ย ถามว่าทำไมอยากได้มากอโมริมบอกว่า กองกลางเนี่ยมันไม่มีใครที่สมบูรณ์แบบสักคนเลยนะครับบรูโน่ก็ไม่ใช่นักเตะ box to box มันก็คือการแปลงจาก playmaker มาเล่นนะครับคาเซเมโร่เนี่ยเก่งมาก มาใช้งานในช่วงท้ายซีซั่นแต่เขาสามสิบสามปีแล้ว pre-season เห็นได้เลยว่าเขาเหมือนตะคุบกบอ่ะมันไม่ทันนะครับแม้กระทั่งอุกาเต้เองที่เขาเคยใช้งานที่สปอร์ติ้งนะครับแต่ว่า สมัยมันเปลี่ยนไปแล้วครับเล่นที่โปรตุเกสกับเล่นที่นี่นะครับ ทำไม ย้ำอีกทีว่าเปเชถึงปล่อยมานะครับเพราะว่าสเปคแบบนี้เอริเก้ไม่ชอบครับที่พลิกบอลไม่ได้เลยนะครับอย่างมันมีเกมที่เจอกับสเปอร์เนี่ยรูเบนอโมริมเอาเป็นแบบอย่างว่าเรามีกองกลางระดับโลกทั้งบรูโน่และคาเซมิโร่แต่เราแพ้ หนึ่งศูนย์ แบบกองกลางสู้ไม่ได้เลยนะครับมันมีภาพจาก The Athletic ครับว่าคุณผู้ชมลองดูภาพนะครับถ้าสียิ่งแดงแสดงว่าตรงนั้นคือจุดโดนโจมตีนะครับคือคู่แข่งจะตี้ตรงนั้นนะครับอย่าง สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง เนี่ยชัดเจนว่าแมนยูสีแดงเยอะสุดคือโดนโจมตีฝั่งกราบซ้ายทั้งหมด นะครับ สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม เนี่ยสีแดงเข้มสุดคือกรอบเขตโทษคือแมนยูโดนโจมตีจากลูกเตะมุมครับ ดี เค อาร์ ออกไปไม่ไม่ออกไปจำได้ไหมครับตรงนั้นคือโดนที่สุดนะครับแต่ฤดูกาลที่ผ่านมาครับจุดสีแดงที่โดนโจมตีมากที่สุดคือ ตรงกลางสนามเลยครับก็เห็นด้วยตาอยู่แล้วตั้งแต่เทนฮากใช้ระบบ สอง สี่ สอง เอ้ย สี่ สอง สี่ ในการไล่บอลแล้วใช่ไหมครับทั้งคาเซเมโร่ทั้งอูกาเต้ทั้งบรูโน่ยังทำไม่ได้นะครับและเขาต้องการกองกลางมาลำเลียงบอลนั่นคือสาเหตุที่ทำไมอโมริมถึงอยากได้ Baleba นักหนาครับ Baleba เนี่ยเป็นนักเตะเท้าซ้ายนะยี่สิบเอ็ดปีนะครับสามารถพลิกบอลได้คือเป็นสูตรสำเร็จคือ เหมือนมอยเซสไคเซโดอ่ะตอนที่ย้ายมาร้อยล้าน บวก add-on สิบห้ามีทุกคนบอกผมบ้าว่าวะเชลซีซื้อกองกลางสองคนสองร้อยสิบห้าล้านทั้ง เอนโซเฟอร์นันเดสแล้วก็มอยเซสไคเซโดครับปัจจุบันมันเป็น คำตอบเลยนะครับว่ามิดฟิลด์คือแม่ทัพจริงๆครับคือขุนศึกตระกูลหยางอย่างแท้จริงนะครับ สิงห์บลูเนี่ยมีสามตัวนะครับลาเวียเอนโซแล้วก็มอยเซสไคเซโดแข็งแกร่งมากเลยนะครับถ้ายังนึกภาพไม่ออกก็ย้อนกลับไปดูคอมมูนิตี้ชิลด์เกมล่าสุดที่ลิเวอร์พูล เสร็จคริสตัลพาเลซในแดนกลางครับ อาร์เนอร์สล็อตเนี่ยเปลี่ยนแผนปกติยืนสองคนกาเฟนเบิร์กกับแม็กอลิสเตอร์นะครับ วันนั้นเนี่ยเขาใช้เคอร์ติสโจนครับอยู่หน้าฟันไดครับคนเดียวนะฮะแล้วขยับขึ้นไปเป็นโซโบและฟอร์เรนเวียตลิเวอร์พูลตายเลยครับสู้กลางๆเจอไอ้วอร์ตันกับวิลฮิว เบ็ดเสร็จเด็ดขาดเพราะฉะนั้นเนี่ยมิดฟิลด์มันเป็นสิ่งที่ do or die จริงๆนะครับอโมริมเลยอยากได้ทางฝั่งของ Baleba มากๆนะครับแต่ว่าณนาทีนี้มันก็ไปแพงมากๆเลยนะครับอย่างไรก็ตามครับมันมีการเปิดเผยนะว่า เมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ยสกายสปอร์ตเคยสัมภาษณ์นักฟุตบอลคนนี้นะครับมี ambition ภาษาอังกฤษ ambition คือมีความใฝ่ฝันที่ ไม่สามารถอยู่ทีมเล็กได้พูดแบบนี้ดีกว่านะครับคือ นักเตะพูดแบบนี้ตั้งแต่อายุยังน้อยเนี่ย มันฝันใหญ่ครับคำพูดของ Baleba ในการพูดสกายคือผมอยากได้แชมป์ นักเตะอยู่ไบรตัน คำพูด คือผมอยาก
Les derniers matchs à Lille, c'est,
ประสบความสำเร็จในด้านส่วนตัวและกับทีม ไม่ว่าจะเป็นทีมชาติ
j'ai bien aimé, ça m'a vraiment plu.
หรือว่าสโมสรครับผมอยากคว้าแชมป์
Ça fait en sorte que j'ai pu,
ไม่ว่าจะอยู่กับไบรตันหรือว่าไปอยู่กับที่อื่น
j'ai, j'ai pu montrer mes, mes qualités,
somewhere else นะครับผมอยากได้ trophy นะครับ
mes capacités.
นั่นคือความ
Ça a
คือสิ่งที่ ผม
que celui-là aujourd'hui.
ต้องการ
Et c'était difficile
นะครับแต่ณนาทีเนี้ย เขาจะย้ายได้ไม่ได้ยังอยู่ที่
comme joueur jeune
ทาง ฝั่งของ
à jouer pour la première équipe
ไบรตันอยู่ไบรตันซื้อมาเจ็ดล้านกว่ามั้ง
peut
นะแต่ว่า สโมสรแบบเนี้ยมันปั้นนักฟุตบอลเก่งง่ายเพราะระบบทีมมันดีครับมันสามารถใส่ระบบลงไปเสร็จแล้วมันมัน work ทันทีเลยนะครับก็ ขายนักฟุตบอลมากี่คนแล้ววะสำหรับไบรตันเบนไวท์แบบนี้ ถูกไหมครับเอ่อ แม็กอลิสเตอร์แบบนี้ก็มาจากไบรตันทั้งนั้นเลยนะครับ มิดฟิลด์เก่งๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ยยังไม่ง่ายครับแล้วทุกคนบอกว่าถ้าสมมติแมนยูทุ่มลงไปจริงๆเจ็ดสิบ แปดสิบล้านปอนด์เนี่ย ขายการ์นาโชได้ขายอะไรได้ทุ่มไปจริงๆปุ๊บ หนึ่งคือไบรตันจะขายไหมถ้าไบรตันอยู่ดีๆบอก แมนยูมันบ้าทั่วแปดสิบล้านปอนด์มันอาจจะพิจารณาก็ได้นะเอาเอาตามความเป็นจริงนะครับว่าโอ้โหถ้าแบบมาในราคาแบบนี้มันได้กำไรแทบจะกี่เปอร์เซ็นต์นะเพราะอย่างมอยเสกไคเซโดมันก็ไปซื้อมาห้าล้านเองมั้งโอ้โหมันขายเชลซีร้อยสิบห้าแบบเนี้ยมันโคตรกำไรเลยนะครับมันก็มีโอกาสเป็นไปได้แต่แค่เด็กมันจะรับภาระความกดดันไหวหรือเปล่านะครับแล้วก็จะเป็นแคเมรูนคนที่ห้านะเอ้ยเป็นเอ่อแอฟริกันคนที่ห้านะครับก็จะเสียไปนะครับก็เอาเท่านี้นะฮะยัง เอามาหาคำตอบให้ก่อนว่าทำไมอโมริมอยากได้มิดฟิลด์ วัย ยี่สิบเอ็ด ปีคนนี้มากๆนะครับ ส่วน ไอ้ส่วนที่เหลือคือมีอัปเดตเบนจามินเชสโก้ได้เบอร์สามสิบแน่นอนแล้วหลังจากที่เราเคยทำคลิปไปเมื่อ สามสี่ วันที่แล้วนะครับที่บอกว่าได้เห็นเอเดโกเรออนย้ายไปสามสิบห้า แหล่งข่าวมั่นใจเชสโก้ได้สามสิบแน่นอนนะครับซึ่งผมว่าดีครับยังเพิ่งไปให้เบอร์เก้าครับเบอร์สามสิบนี่ก็คือเบอร์เก่าที่แอร์เบลฟสิครับไม่นั้นความเป็นหมายเลขเก้าเนี่ยมันจะโดนกดดันมากๆเลยนะครับมันจะกลายเป็นศูนย์หน้าตัวเป้าที่โดน โดนตัดสินด้วยประตูและเชสโก้ผมยังคงย้ำนะครับเขายังไม่ได้เป็นคนที่ยิงประตูเกินสิบห้าลูกเลยนะครับก็เดี๋ยวให้มาว่ากันนะครับแล้วก็อัปเดตล่าสุดครับโอลด์แทรฟฟอร์ดจะมีบาร์ผับครับมีผับมีบาร์อยู่ในสนามบอลครับชื่อว่า Pop Up Pub Pop Up ก็คือเหมือนกับ ขึ้นมาเป็น เป็น kiosk อ่ะเหมือนเวลาเราไปเซ็นทรัลแล้วมันมีผุดขึ้นมาครับแต่ว่าก็กว้างครับเก้าร้อยตารางเมตรเลยครับจุ จุคนได้โอ้โหเกือบเกือบ หนึ่งพัน ตารางเมตรนะครับ จุคนได้หนึ่ง หนึ่งพัน คนครับคือ เอ่อแฟนปีศาจแดงเนี่ยเคยไปให้ความเห็นว่าอยากจะให้มี activity ทำในช่วง match day หน่อยนะครับมารอบอลดูบอลนานนะครับแล้วมันไม่ได้ไปทำอย่างอื่นเซอร์จิมชอบอยู่แล้วนะครับซึ่งผมเองบอกว่าอินีออสเนี่ยเขาก็ปรับตัวได้เร็วมากนะในระยะเวลาปีกว่าๆเนี่ยนะครับเอ่อข้อแตกต่างคือให้คนที่ตั๋วถือถือตั๋วเข้าไปเนี่ยถือฟรีนะเข้าไปฟรีเดี๋ยวไปเสียค่าวงค่าเบียร์อะไรข้างในนะครับจะเปิดเนี่ยสามเฮ้ยทิปสามสันฟังไว้นะ มีโอกาสไปได้เนี่ยอาจจะได้ไปประเดิมก็แต่พันคนจะมีนี่วะเพราะปกติพวกผมไปรอบอลดูบอลกันตรงไหนเนาะเดี๋ยวผมพาไป ชั้นใต้ดินของโรงแรมแกรี่เนวิลโฮเทลฟุตบอลเสียไปสามหรือห้าปอนด์ไปยืนไม่หนาวนะครับเพราะว่าถ้าไปพฤศจิกายนเนี่ยไปยืนหน้าสนามโคตรหนาวเลยนะครับก็ไปหาที่แต่อันนี้เข้าได้ก่อนสามชั่วโมงแล้วก็อยู่ได้หลังบอลจบอีกหนึ่งชั่วโมงนะครับเขาจะเสิร์ฟเป็น local food มี craft beer ที่เปิดหนึ่งพายสิบวินาทีขายวันนี้จะมี live music นะครับแล้วก็จะมีตำนานเฮ้ยได้เห็นตำนานนะเนี่ยล่าสุดก็อย่างที่ผมเจอนิกกี้บัตนะครับนัดอาร์เซนอลจะเปิดทันทีครับให้เดนิส อวินมาเป็นตำนานครับแล้วก็จะมีของที่ระลึกจากเอสเต้รอเดอร์แล้วก็ช็อกโกแลตคัตเบอรี่มาให้กินนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับก็เอามาอัปเดตให้คุณผู้ชมฟังนะครับช่วงสุดท้ายวันนี้เราเปิด pre-order ตัวนี้นะครับใครที่สั่งแล้วทั้งสามสิบเก้าคนรอนิดนึงครับพอดีน้องผมติดน่าจะติดมันแม่นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาทยอยส่งให้นะครับทั้งสองท่านนะครับก็สามสิบเก้าคนมีคนจองหมดแล้วนะครับทีนี้ผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ย after shock ครับ ไม่ได้ดู long holiday ช่วงหยุดยาวเสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารเพราะรัฐวิสาหกิจ หรือว่าบางเอกชนให้หยุดยาวไปเลยนะครับไปเที่ยวไปพัทยามาตกใจครับวันนี้แปดโมงเช้าจนถึงเที่ยงคนทักโปโลหมดยังโปโลหมดยังโปโลหมดยังนะครับหมดหมดแล้วฮะมีคนจองตั้งแต่วันจันทร์วันอังคารแล้วนะครับวันนี้เปิด pre-order ให้ นะเป็นตัวที่ใหม่เอี่ยม ปีนี้แพ็กเกจสีม่วงทั้ง ทั้งห้าชุด เสื้อซ้อมเสื้อฮูดเสื้อแจ็คเก็ตเสื้อโปโลนะครับ training ทุกอย่างสีม่วงหมดนักฟุตบอลใส่หมดแล้วบรูโน่ใส่ไปเจอเซอร์เล็กมาแล้ว นะครับเดียโกตาโร่ใส่แล้วอามัดใส่แล้วนะครับตัวเนี้ย จัดมาครับแล้วคน ดูช่องของเราเนี่ยเป็นคนทำงานเยอะนะครับเป็นเจ้าของกิจการครับอายุคนดูช่องเรา สามสิบห้าถึงหกสิบ ปีนะครับ วัยรุ่นอาจจะน้อยกว่าคนทำงานนะครับเพราะฉะนั้นชอบเสื้อโปโลมากสั่งเข้ามาได้เลยครับ น่าจะปีละสองครั้งครับสำหรับเสื้อโปโลนะครับและราคาดีครับ ผมให้มาทางเรือครับผมรอก็เอาง่ายๆเสื้อไอ้ ยู เอส เอ อ่ะมาก่อนพวกผมขึ้นเครื่องบินแต่มันเสียค่าขนส่งแพงอันนี้รอหน่อยปล่อยได้สองเจ็ดเก้าเก้าไปใหญ่สองร้อยบาทตก ไลน์มาเลยแต่ว่า ใหญ่สุดมีแค่ เอ็กซ์ แอล ยุโรปพอ สอง เอ็กซ์ แอล หมดแล้ว สาม เอ็กซ์ แอล หมดแล้ว ไม่รู้ว่าจะมีผลิตเพิ่มหรือเปล่านะครับเล็กสุดคือ เอ็กซ์ เอส นะครับแต่ว่าตัวนี้ยุโรปนะถ้าใครอยากใส่ ให้มันกระชับต้องลดหนึ่งไซส์ครับเคยใส่ เอ็กซ์ แอล ให้มาเอา L นะครับเคยใส่ L ให้ไปเอา M นะครับแต่ไม่น่าว่าจะใหญ่ๆครับแต่แล้วแต่คนชอบครับครับอยากใส่เสื้อโปโลแบบใหญ่ๆไม่ไม่ไม่ซีเรียสไม่อยากให้รัดมากก็ใส่ตามไซส์ไทยไปเลยสองเจ็ดเก้าเก้า ปิดรับพรุ่งนี้หนึ่งทุ่มตรงนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะรีบส่งจำนวนให้ทาง MEGASTORE นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันทางช่องวงในผมจะ พูดถึงลิเวอร์พูลกับอีซักซะหน่อยครับบ๊ายบาย